นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับตัวโบเองนะคะโบนะคะทานอาหารเสริมแบรนด์เมดีสนะคะอ่าสิบเอ็ด เดือนกว่าและกำลังจะครบอ่าหนึ่งปีแล้วนะคะกับสินค้าแบรนด์เมดีสนะคะโบทานตัวไหนบ้างนะคะอันนี้คือบางส่วนนะคะที่อ่ายังไม่ได้เก็บทิ้งนะคะอันนี้คือบางส่วนนะคะนะคะโบกินตัวไหนบ้างนะคะโบกินสามตัวหลักๆนะคะนะคะก็คือกาแฟนะคะเป็นนางเอกเลยเป็นคนที่ชอบกาแฟมากนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลนะคะไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์จะมีสองรสชาตินะคะตอนนี้นะคะนี่เลยนะคะไฟเบอร์นะคะจะช่วยนะคะลดอาการบวมน้ำนะคะจากพวกอาหารการกินที่เรากินเข้าไปนะคะเขาจะช่วยนะคะในเรื่องของอ่าที่กินแบบพวกโซเดียมนะคะส้มตำยำอะไรแบบเนี้ยนะคะที่อ่าเข้าไปนะคะเขาจะช่วยนะคะตัวนี้กินก่อนนอนนะคะวันละหนึ่ง หนึ่งซองนะคะและอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นเมดิเลียวนะคะเอนไซม์คุมหิวเบอร์เซลลูไลท์นะคะที่ทุกคนเข้าอ่าที่ทุกคนเข้าใจรู้จักกันในแคปคุณหมอนะคะแคปซูลคุณหมอแคปเขียวนะคะก็คือพูดได้หลายตัวนะคะก็คือตัวนี้นะคะนี่เลยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ คือถามว่าเคยผ่านอะไรมาเคยผ่านตัวอื่นมาไหมเคยนะคะบอกเลยว่าเคยนะคะพูดจากใจจริงนะคะว่าเคยแต่ไม่เคยมีตัวไหนที่กินได้ยาวนานขนาดนี้นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่กินนะคะก็จะมีแบบผลข้างเคียงนะคะใจสั่นใจหวิวปากแห้งหิวน้ำนะคะซึ่งแตกต่างจากเมดีสโดยสิ้นเชิงนะคะนะคะนะคะแตกต่างจากตัวนี้แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะบอกแล้วว่ากินแล้วใจไม่สั่นใจไม่หวิวปากไม่แห้งไม่หิวน้ำคือกินได้ปกตินะคะนะคะตัวนี้นะคะคือใช้ชีวิตได้ปกตินะคะแล้วก็การกินในเรื่องของอาหารคือการกินก็โบก็ไม่ได้คุมไม่ได้อะไรแต่ว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเรารู้จักวิธีการกินเรารู้จักวิธีการดูแลตัวเองเรารู้จัก การออกกำลังกายนะคะมันก็จะช่วยเสริมนะคะภูมิคุ้มกันให้กับตัวเรานะคะซึ่งอาหารเสริมก็เป็นเพียงอาหารเสริมแต่ถ้าเรารู้จักกินเรารู้จักดูแลตัวเองนะคะนะคะมันก็จะทำให้เราอะสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะสำหรับตัวเองนะคะบอกเลยว่าแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะนะคะอันนี้แบบว่าคือเราได้เราได้อยู่เราได้กินเราได้สัมผัสจริงๆอ่ะมันแบบมันออกมาจากข้างในจริงๆอ่ะนะคะแล้วคือในส่วนของกาแฟเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆนะคะเป็นคนที่ชอบคือติดกาแฟต้องกินทุกวันนะคะก่อนหน้านี้เคยปวดหัวนะคะตื่นเช้ามาจะปวดหัวมากๆนะคะจะปวดอึนมึนตลอดนะคะแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงนะคะอ่าแล้วก็ทำให้เราปวดหัวบางบางวันปวดถึงขั้นว่า ขับรถไม่ได้ก็มีนะคะแต่ว่าตั้งแต่กินกาแฟตัวนี้นะคะไม่มีนะคะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะอ่านะคะตัวนี้ นะคะ ซึ่งนะคะ ใช้นมพืชนะคะ เป็นนมพืชนะคะ แทนนมวัว ซึ่งคนที่แพ้นมวัวก็สามารถทานได้นะคะ สามตัวหลักๆที่โบกินนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถทักแชทสอบถามได้นะคะ หรือจะอยากรู้ว่าเอ้ยตัวนี้กินแบบนี้กินแบบนั้นแบบอะไรแบบเนี้ยนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ซึ่งโบเองนะคะ กว่าจะมีผลลัพธ์ก็ไม่ใช่ว่า สองสามวันแบบเออได้ผลลัพธ์อะไรแบบนั้นคือไม่นะคะ ในส่วนของอาหารเสริมนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ซึ่งโบเองอะโบพิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าโอเคนะคะ แล้วก็ เจ้าของแบรนด์ก็กินเองนะคะ เจ้าของแบรนด์ก็กินด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับทุกตัวนะคะ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สามตัวหลักๆนะคะ สำหรับใครสนใจก็สามารถทักแชทสอบถามได้เลย หรือจะสั่งซื้อก็ทักแชทได้เลยนะคะ เพราะว่าใน TikTok โบจะไม่มีตะกร้านะคะ